สวัสดีครับ คิว แสนดีครับ มาดูต่อครับ เมื่อกี้ผมเอามือไปโดนกล้องก็ดับแล้วครับ ดูผึ้งต่อครับ นี่ครับ รังใหญ่ครับ
ควันที่เมาอะไร
นี่ครับ รังไต่ตัดผึ้ง รังใหญ่น่าดูเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวมา มา ไป มา มาเนาะ
ชอบกินแต่ตรงมันไม่มีน้ำ
เดี๋ยวให้กันมาหน่อยนึง
เออ อยู่ดีๆ ก็จะมาตีตูดคน
ไป ไป กินไป
เดี๋ยวตีตูดคืนเลย
เดินตามกล้อง เดินตามครับ เดินตามพี่เจครับ กังหันเจ ไปกินผึ้งครับ รังใหญ่น่าดูเลยครับ
น้ำมันร้อน
รังใหญ่
อาจารย์ อาจารย์ใหญ่สีขาวข้างล่างนั่นน่ะ อาจารย์
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เอ็กไลน์กูติ๊ก ไม่เห็น
มารู้แล้วมาแต่ติ๊กเองเนาะ ตราเนาะ มาทางกรอง
ผึ้ง
ก็ได้ชกกัดเลย
ไหนว่าเป็นไข่
ปลาปี
เอาตัดถ่ายให้แม่ดูแล้วหมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่กิน แม่กิน